สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเก็บหอยขมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหอยมีเยอะไหม นี่
โอ
มันเก็บได้ยังเนี่ย
้ ได้แล้ว เอาไปเลยเหรอ นู่น
นี่
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ อุ้ยมันกัดไหม
ไม่ค่ะ
ไปแกงกันเย็นนี้นะ ดูยุงระยำเลย
เย็นนี้เรามีเมนูผัดกะเพราหอยขมกันนะคะ
เต็มเลย
หอยเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเก็บหอยต้องคนนี้เลยค่ะ พี่บูธค่ะ ผู้ชำนาญการในการเก็บหอยขมนะคะ
ใหญ่มากเลยค่ะ หอยธรรมชาตินะคะ
ที่โคกหนองนานะคะ จะมีหอยขมเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไว้มีคนมาขโมย
เราจะโยน กิ่งไม้ ลงไปในน้ำแล้วมันก็จะมีลูกติดมาแบบนี้ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มาดูผู้ชำนาญการในการเก็บหอยนะคะ
ขึ้นมาแล้วมันตก
เก็บแบบไม่พูดไม่จาเลยนะคะ ตั้งใจมาก แต่เอ๊ะหรือว่าโดนบังคับคะ
มันว่ายน้ำเต็มเลยนะคะ
หอยใหญ่มาก พี่บูธเก็บได้หลายกะละมังแล้วนะคะ มีผู้ช่วยในการเก็บหอยด้วยนะคะ เนื่องจากไม่มีใครผัดกะเพราหอยขมเป็นนะคะ เย็นนี้เราเลยต้องเอาไปล้างขายให้แม่แววก่อนจ้า
กับ Namwan Family ใหม่นะคะ บ๊ายบาย